ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนด้วยนะก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเอกนะครับวันนี้เราพบกับการรีวิว skin เจ้าตัวของสลิมนะ Shangrila Lancer นะครับ
สำหรับพ่อค้าแล้วความเป็นธรรมสำคัญที่สุด
สำหรับพ่อค้าแล้วความเป็นธรรมสำคัญที่สุดนะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวเจ้าตัวของสลิมกันเลยดีกว่าเลโกดุส
ROV
กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไป รู้สึกว่าจะเป็น limited ระดับสีส้มปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวลองปาหอก ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองไปปาหอกเล่นดู
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ ก็ประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าสร้างคลื่นขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
โดดหนีก่อนเลยครับ ค่อยๆเล่นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โลมเราก็เป็น mage นะครับโลมเขาก็เป็น mage นะ เกมมัน broken ไปแล้ว
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
จงอย่ากระพริบตา ค่อยๆเล่นนะครับ ใจเย็น
กำลังคิดอะไรอยู่ครับ
ขึ้นคีก่อนนะ
Dragon and Slayer have appeared.
ค่อยๆเคลียร์คีไปก่อนนะครับใจเย็นเวลาเล่น
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
เราได้บัฟมังกร ตีแรงขึ้นนิดนึง
An ally has been defeated.
บอนนี่มานะครับ ถอยนะ ค่อยๆเล่นครับใจเย็น
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆประมาณนี้ปะ ไม่ตายเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้
Enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ได้เวลาเก็บตังค์
เฟรนตายอยู่ครับ
You have been defeated. An enemy has been
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อัพหนึ่งนำนะ เล่นสลิม เขาขึ้นทารอนส่วนเราจะขึ้นกิฟเซนตินะครับ ฝั่งเราจะดีกว่าตรงที่ว่าเรามีอเลสเป็นซับนะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ฝั่งเขาจะมีเจ้าตัวของลาดฟับนะครับ นาคอสสู้ได้อยู่
An enemy has been defeated.
สวย น้องเป็นไรน้องร้อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
น้ำนะเจ้าหนู
รวมตัว
จ้า จะเอาคืนแล้วนะ ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปแล้วครับ เฟอร์เรนมานะ
Ultimate.
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ
เรามี flicker นะ flicker โยกได้อยู่ ถ้าจะเล่น ค่อยๆเล่นนะครับใจเย็น ถ้าเปรียบเทียบ late game เราจะมีความได้เปรียบกว่าเขาตรงที่เรามี Holy Summoner นะ เขาเอาอาเชมี่มาพลังแฝงครับหมายถึงพลังแฝงนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เวลาเก็บตังค์
อือหือสวย
You have been defeated.
นาคอสสวยอยู่
An enemy has been defeated.
สวย
Onslaught.
นาคอสเล่นคมมากเลยนะ
Slayer has been defeated.
ใช้ได้ครับใช้ได้ โหดมาก น่าจะ limited เขียวปะ เอฟเฟกต์ skill ไม่มีนะ ดูทรง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assisting.
You have defeated an enemy. Bloodbath.
โอ้โห เขาออก True Damage แล้วนะ ต้องให้นาคอสเก็บครับ
An enemy has been defeated.
สวย อเลเตอร์ได้ไปนะ
Your team has destroyed a tower.
คีไปก่อนครับ ใจเย็นนะ ค่อยๆเล่น วีเลสมาครับ
มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
Enemy double kill. Dominating.
อือหือ
You have been defeated.
แรดเขาห้าวมากเลยครับ เดี๋ยวรอให้นาคอสมาเก็บเอานะ เขาไม่มีอันติใช้ละ
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แอบเล่นยากอยู่ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรงที่ว่าฝั่งตรงข้ามเขามีเฟอร์เรนเฟอร์เรนเดสอย่างเงี้ยบันนี่ตัวมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย โอ้โห
Down.
มาดิ มาสิ
You have defeated an enemy.
ห้าวเหรอ
Double kill.
ไปแล้วจ้า
Dark Slayer has been defeated.
ได้เวลาเก็บตังค์
สวย support
An ally has been defeated.
ทำ ดี
Ultimate!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วิ่งเลยครับยาวๆ 4 คูณ 100
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
นาคอสน่าจะ เก็บได้นะบอนนี่เนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้หรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวย
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ จะเอาคืนแล้วนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สวยนาคอส
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
มันเป็นเรื่องของธุรกิจน่ะอย่าว่ากันนะ
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
อาจจะต้องขโมยเลสนาคอสมาเล่นนะ ทรง
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัว
Ultimate.
ข้าเอง
Shut down.
ได้เวลาเก็บตังค์
เอาล่ะ เอาก็สลิม
Enemy double kill. Double kill.
ข้าละตัวจริงเจ้าตัวปลอม
โดดฮึบ
น่าจะแลดอยู่ในหญ้านะ จริงๆเนี่ย
Shut down.
เขาห้าวนะ เขามีเมียนติแล้ว รอครับชิวๆสบายๆ คือถ้าเขาโดนหอกผมเขาก็ยืนนิ่งอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ อยู่ที่ว่าเขาจะเปิดใคร เขาเดทแคมป์เป็นด้วยนะ
ร้านเปิดแล้ว
ร้านเปิดแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
ติด 4
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
น่าจะเอาดาครับ
Dark Slayer has been defeated.
จริงนะ โอ้โห
Enemy ultimate.
คือซับเราไม่มีรางหรือเปล่าเมื่อกี้
Shut down.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เซ็ง
Aced. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
อิกตราซิลให้พลังแก่พวกเรา
ป้อมในของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮาวจัดฮาวจัด ขวาง เอา
ทุกวันนี้
เฟอร์เรน
หาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆโดดฮึบ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
ต้องกลับครับไม่มีที่รีเลือดเลย
An ally has been defeated.
ลาดเขาห้าวเขาชอบฟิกมาต่อยนะ
กำลังคิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
An enemy has been defeated.
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
บน ลัดเขาน่าจะอยู่บนครับ เท่าที่รู้นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จะเอาคืนแล้วนะ
ตายครับ
An enemy has been defeated.
ตายนะ
Ultimate.
ตายสาม ดูดใหญ่เราไม่ได้ใช้นะครับ
Your tower has been destroyed.
อ้าววันนี้ นาย ห้าวเหรอ
Onslaught.
รวมตัว
โซดา
โจมตี Dark Slayer
ได้เวลาเก็บตังค์
สวย
Your team has destroyed a tower.
Infinite Slayer has been defeated.
ของดี
Ultimate.
ไม่มีมานาครับกลับบ้านก่อน ค่อยๆเล่น
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เดี๋ยวพลาด
Onslaught.
เหลืออีก4 บาท ครบละ เฟนริว
แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
ไม่ได้เลยจริงๆ เฟนริวทูส
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ก็จบเกมไปเป็นอะไรที่สวยงามนะสำหรับ skin Shangrila Lancer Slimz นั่นเองนะครับ เป็น skin login นะ ฟรี ถ้า login ครบตามกำหนด ค่อนข้างสวยนะ เป็น skin ฟรีที่โอเค ได้อยู่ แต่ถ้าจะให้สวยสำหรับ skin ฟรีก็ให้ซานิสนะ เป็น skin ที่ดีเลย อันนี้เราได้เหรียญเงินนะครับ MVP ซึ่งได้แก่กีวอนน้อยผจญภัย ไปด้วยกัน เป็น skin อเลสเตอร์นะ องค์เมียวจินะครับ skin นี้เท่นะ ส่วน skin เราเท่กว่า หยอกหยอกหยอก นี่นะ ทวนกิจกรรมหน่อยก็นี่นะครับ login นะครับ 7 วัน ก็ได้ไปเลย สิ้นสุดวันที่ 5 เดือน 2 นะ ก็อย่าลืม login กันล่ะ
เรียกเข้ามาดูสินค้าของข้ากันก่อนสิ
ก็เป็น skin ระดับ limited เลย สีส้ม เอฟเฟกต์ไม่เห็น หรือมัน bug อยู่ อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้นะ แต่ที่รู้ๆก็คือเป็นของแลนเซอร์นะ หอกปะหอกปะ น่าจะหอกนะ artwork ค่อนข้างเท่นะ เป็น Shangrila เอ้ย Shangrila ถูกละแลนเซอร์คนสุดท้าย ลำดับสุดท้ายเลย มาช้าสุด ก็อย่างว่าแหละ skin แจกฟรีนะ ก็สวยอยู่สำหรับ main สลิมก็เก็บกันได้นะ ส่วนผมก็มีครบทุก skin แล้ว ชอบกดไลค์ด้วยใช่กดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปบ้างครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดหรือเป็นนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันเจ้าในประเทศนี้อย่าลืมกดไลค์และกด sub นะ บาย บ๊ายบาย